โอ้แต่อยู่ไปอย่างนี้
ยังนี่เรื่องกดล่างมันอาจจะมาถึงสี่ก็ได้เด้ ถึงเหมือนที่รุดไปเจอฮอดบักเปาะอยู่เด้บักเปาะเสียบอยพุ่นเด้มึงเห็นนะเพียน
ตุนครับ นี่ครับนี่เขาเรียกว่าตัวตุนนะครับ นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ย อืม
โอ้ยนี่แหละตุนใหญ่
เห็นบ่
อืมหันตัวสีแดงตัวใหญ่ตัวสีดำตัวไม่ใหญ่ดอก
อืม เจ้าตัวสีดำคนมันงามดีดำปึ๊ดเลย
โอ้ย มันตัวบ่ใหญ่คือหมูนี่เด้หมูนี่เด้
เล่น
แดงตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เอาที่ไปทาหน้าบ้านตุ้ตุ๋ยดีกว่ามั้ง
อืม
หน้าตู้เอทีเอ็มแหละ
อืมเห็นไหมล่ะ น้ำ
อยู่ร้านค้า
คืออย่างคือหนูเนาะ
มันเป็น
เพราะมันก็ใกล้ๆ
เจ้า
สัตว์ที่
กัน
เออ
เชื่อง
นึงเนาะ
บอกอยู่ร้านค้าจ้ะ
มากครับ
อืม
ไม่เชื่อเอาลองนิ้วแหย่ปากกันเลยกัดทันที
เขาจะไปของผู้ใดอืม
ฮะ
ไปของผู้ใดเนี่ย
ว่าของคนชื่อสมชื่อ
บ่แล่น
บ่
สมนี่แหละ
มันบ่คือหนูเนาะหนูนี่ปล่อยแล่นเลยเนี่ย เนี่ย
อุ้ยนี่แหละตุนแดงตุนใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวมากินดีครับ สามสาม
ตึก
อยู่
จีครับกินนุน
บ้านกำลังสนองฉลองกินก้นแมงกินูนกินกันอยู่
ฉลองไม่กินนุน นี่ครับ
มีแต่เล็บตัดออกอะ
สันละไทยบรุษบ่รู้จักขุยแมงกินูนเนาะ
แล้วตัว
สองตัวบาทเนี่ยเนี่ย
ห้า มันต้องตัดมันนะ
ฮะ
มอไซค์
ไว้มันกินหญ้าแห่นหากไม้กด
บ่เหลือเหลือมืออื่นอีก
แขวมันโปงทุกมื้อ
ให้ไปอยู่แต่เพิ่นแบ่งคนกันเพิ่นเอาหก
มาเพี้ยนเอาตัวใหญ่ผมเลย ผมให้ตัวน้อยนะ
ตัวใหญ่ไปเชือดเนาะ
จักเพิ่นอีไปเคลียร์จังไหนบ่จัก
เลี้ยงต้องเลี้ยงตัวน้อยแหนะ
โอ้ย
ไม่ได้เคลียร์เขาเอิ้นกูน่ะไปอ่ะ
อันนี้เขาเขาไปเลี้ยงครับนี่เขาเทียบเลี้ยง
แม่ไม่ได้ไปนั่นไงแหละเขาเอิ้นไปเนาะ
ฮอตละติฮอตพาวแล้วแต่
อันนี้สี่สิบนะครับ
บ่ดับลิ้นปลูกข้าวโพดถึงเอาบ่
ไอ้ลมนี่เครียดหลายนะ
อยู่หน้าบ้านเด้หน้าโรงเนี่ย
ว่าสิไปห้าวเฮาเฮาบ่ไปอีกเที่ยไอ้ลม
อืมข้ามคลองไปนะ
เป็นไงพี่ไอ้
นี่
ไปใต้ก็ดีเนาะมันสิมีบ่เด้อทุกมื้อ
โอ้ยบ่มีหรอกไต
ปลูกการไต่อยู่
เพิ่นเพิ่นกดเอาตัวนี้
อ่ะอ่ะ
มันได้อยู่บ่ล่ะ
นี่คนน่ะ
อัน
อ่ะอ่ะทั้งที่ไอ้
ปลูกการไต่
นี้ขุด
พาเดี๋ยวมื้ออื่น
อยู่
ขุดเอาในหูเลย
ไป ไปถ่ายอยู่บ้านไอ้น้อยดีกว่ามั้ง
เมื่อคืนนี้ปลูกการก็ไต่ได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่า
ครับ
เพราะว่าไปไต่กับอะไรนะต้น
ครับครับ
ต้องแต่
ครับ ครับได้ไปประมาณจากร้อยเจ็ดสิบคนนี่แหละ
เซานมว่าไงนั่นน่ะรุ่นนี้นะ
อันนี้จากเดือนเหนือ
ปประมาณสองสองเดือนสามเดือนนี่แหละ
ฮะ สามเดือน
อืม
ประมาณนั้นละ
เนี่ยถ้าออกออกสีแดงนี่
แม่แม่นออกหูเราท่าน
ว่าแวะๆอยู่นี่แหละ
ตัวใหญ่
อืม
ถ้าซุ้มดำๆน่ะตัวน้อย
แม่นบ่
อันนี้แหละตัวใหญ่
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วซุ้มแดงๆนะถาม
เสร็จผมทันแล้วตัวนี้ผมเลี้ยงบักไงอากันเลยนะ
ซุ้มขาวๆต้องถามไอ้ลมเด้อซุ้มขาวๆเออ
ซุ้มนี่แหละตุนตัวใหญ่ออกขนแดง
เออสำนีลาพะ ว่าโดนผัวเมียคนที่เถียงกัน
เมื่อนั้นพามาอยู่ได้ล่ะ
ยังไหวอีกอยู่ เขาให้มีคดีกันอยู่
แถวเนี้ยแถวล้นไปแล้วเจ๊
ไปเมื่อนั้นบ่บอกกันเนาะเป็นอีหยังกันวะ
นะพรีเซนต์ใหม่ไปเด้อพี่ไอ้เปียน
บอกกูฟังอยู่
พรีเซนต์ใหม่เด้อ
อันนี้
พรีเซนต์แมงกินซอสเอ้ยแมงกินนุนฟังเด้อ
เออ
เนี่ย
อืม นี่คือแมง
อันนี้สำหรับ
แมง
กินนุน
คนเป็น
อีนูนเนี่ยครับแมงอีนูนเนี่ยคือเป็น
อืม
อืม
ยารักษาโรค
อืม
โรคตับโรคไตเนี่ยไอ้นูนช่วยได้
เออ
แต่ต้องเป็นไอ้นูนสดเด้
บ่กัดวะมึงลองดูกัดบ่
เออ แม่นอีหลีว่ะพี่
<laughs> เพราะว่าไอ้นูนเนี่ยกินแมง
กัดกับบุยันนะ
เอ้กินไอ้
แม่มันเหย้ามือไปอี
ตัว
ใบไม้อ่อนๆ
พ่อ
เออ
ฮะ
ไอ้นูนจะไปกินลูก
ถ้าคนเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ
ของกูซ้ำนี่แหละมาห
เออ
เออ
ยาดกินของกูกูเลี้ยงไอ้ตา
กินเข้าไป
ต้องกินแมงกินนุ้นเข้าไป
มึง
เออ
กิน
มันสิได้ไปกินใบไม้
แต่
เออ
ตัว
ใช่
อืม
ทำเนี่ยเขาเนี่ยเขามันจับมัน
สามวันเจ็ดวันตาย
มันนี่ถือกินเขา
ตายไม่ใช่
คน
มันนี่ประกัดดอก
แมงกินูนเนี่ยคนละตาย
คนบ่ตาย
แต่ว่านี่
<laughs> คนละตาย
เป็นโรค
ตุนใหญ่เนี่ยซุ่มเนี่ยซุ่มซุ่ม
เออ
พยาธิใบไม้ในตับ
ตัวแดงเนี่ย
อืม
พวกเราต้องกินแมงกินนุนเข้าไป
ตัวใหญ่ นี่มันก็เริ่มออกแดงเลย
อืม
นี่นี่นี่เป็นตัวตาย
ซุ่มเนี่ยตัวใหญ่
อืม
ถ้าเป็นตัวสดยิ่งดีนะ
อืม
มันมันจะเป็นกินใบไม้ในตับเรา
ต้องแข่ง
ใช่ถูกต้อง
แล้วเราจะหาย
เปลี่ยนกับเปลี่ยนถือตัวคักเนาะเอาเลย
อืม
หายจากใบไม้ในตับ
แล้วรุ่นนี้
ตัวน้อยเอาไปเลี้ยงเลย
โอ้ยเอาแต่เปลี่ยนตุนดำกับตุนแดงนะ
แซ่บอีหลี
ตัวนั้นไปดักมาเดี๋ยวดิ
หัวหัว
นี่เขาไปขุดเอานะครับ
ก้นเอานี่แหละที่แรกว่าอีดักนี่แหละ
ไปขุดมา มันอยู่ในหูเนาะ
หัวหยาพริกหัวมัน
ขุดมา
ก้นลงปุ๊บ
อืม
ไปพ่อห้างนอนเสยเนาะ
มองเมื่อนี้ลุงแป๋วมองเขา
ล่ำต่อเลย
ก้นลงไปข้าเนี่ยเสียมนั้นเนี่ยก้นเอา
มองเขาไปได้มาสามชีวิต
หอดเสยแล้ว
คุยเก้าอ่ะ
บ่ขวยไม้ล้วนๆเลยแหละ
พอได้บอกนะจัดการเด้อลงเอ้ย ลาบกันลาบเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วแต่
เห็นนี่
เฮ็ดได้เฮ็ดปล่อยแล้วสิว่านี่
โอ้บ่มีปล่อยเด้อคนมาแล้ว
ว้ายตั้งแต่ทุกมันมีขนยังกีเนาะ
ลูก ตัวแดงๆลูกกี้กินใส่น่ะ
จักแล้วเห็นนั่น
คนเมื่อยกันอย่างนี้เนาะอะไรได้
เห็นนั่นลูกเคยยายกายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพ่อเฒ่าบอกจังซี่แล้วได้นกขุมมา
ไปเลยเหรอดิ
ไว้ผมก็ปล่อยแล้ว
ไปยังกันเฮ้ยลูกเขยเรา
กัด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดก็ปล่อยซั่นแล้ว
แต่ว่า โอ้ขึ้นทำไมไว้เป็นลิงเด้อ บางเนี่ย
ครึ่งคือมันนะ
มันหากินได้ให้วะดิ
เออบ่สั่นอีหลีเนาะนะโซเนาะ
อืม
การสัมผัส
ถ้าเป็นปกติปกติมือเขาที่สั่นอยู่แล้วบ่เวลาหายใจมันสิสั่นอยู่แล้ว
คล้ายๆมันแรงดูดดึงเนาะ
แต่แต่แต่ตัวนี้มันมันมันที่โยกอะฮะ
อืม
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 อื่นอื่นยามแมลง
ป้าโธ
ขึ้นดุงเด้เนาะ
มากินลาบต้มใส่บักม่วง
<laughs>
อื่นน่ะยามแมลงมากินลาบ ต้มใส่บักม่วง
ตับสดซอยจังซี่เลยนะโซ
นี่เลย
เออแต่ว่ามือต่อไปแล้วแต่ผู้ใดจะหา
อืม อยากพ้อเด้เนาะ
เนาะ
เมนูมา ทหารสิอยู่หลายมืออยู่ดอก
บอก
ฝักซอยนี่เป็นยังตับอย่างที่ ถ้ามันก้อยใส่เครื่องผมกินได้แต่ดิบผม
ไม่เห็นจะมาหาร้องนะ
กินสิ้นไปไหนมา
กินบ่ได้ปะ
โอ้กินกินดูแล้วเว้ย
อืม แม่นแหล้ว
ของเสียบเด้อ
คิดอยู่เด้อ
ได้นี่เด้เพิ่นถามหาซีนอยู่เมื่อคืน
<laughs> คิดอยู่เด้อเนี่ย
มื้อนี้คือว่าสิ้นสวนเพิ่นอยู่ได้ล่ะมื้อน่ะ
ฟัน
โอ้มื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดสิ้นสองอันพุ่นว่า
ฟันพุ่นแหล้
อืม
วออกมาแต่วันรุ่นกะโอ้ไปทานได้ต้มพะโล้เว้ย
นี่ครับ นายพรานเนี่ยนะครับนี่นายพรานนี่นี่เบิ่งเบิ่งขาเพิ่นครับ
แต่ท่านทำอะไรเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นบ่ได้ขวทำขวน้อยเดียว
เบิ่งขาเพิ่นครับนี่ครับถือกระทิงกระทิงแทงครับนี่
กระทิงควาย
ดีบ่ตาย
คุณแทงตาย
ลงมา จากมือก็ลงมาฮอด
สามคืนนี่แหละ
สามคืน
สามคืน
อยู่ตั้งเขาสามคืนจังลงมาฮอดไปโรงพยาบาลได้ครับ
บ่ตาย
อืมนี่ผมก็ถือกระทิงแทงกันนี่เห็นไหม อืม
อันนี้ก็ถึกเถียงกัน
แต่ยังเป็นลูกสายติ้ง
<laughs> กระทิง <laughs> เออ
สายติ้ง นั่นน่ะผมว่าแล้ว
เอ๊ะมันบ่ได้เย็บเด้บ่บ่ได้เย็บเด้บัดเนี่ย
อ่ะอ่ะอันนี้มันแม่นอันนี้มันแม่นถึกใส่ติงแทงอันนี้ถึกแม่แทง
เออ มันบ่ได้บ่ได้หยิบติบัดเนี่ยซัวมันสิหายเนาะแผลโอ้ยเดือนสองเดือนพุ่นน่ะ
จะปิดเปิดไหมยาย
หยิบบ่ได้
เป็นกับโทรทัศน์แล้วพ่อโทรทัศน์ก็มีปัญหาแล้ว
น้ำหนองมันไหลออกมาเรื่อย
น้ำมักไทยหลีเอ้า
อืม
ลูกพระเจ้าตากนะ
มื้อเช้ากันไปหลับใต้ม่วงไปกินแต่เช้า
คันจะได้คันมันเห็นสกซอยนะแห้งสิ
โอ้อยากให้ไป มีโอกาสโดนๆไปเที่ยวกันนึงว่าไปเที่ยวเหลียๆซึ่งมีที่โอ้
งามโอ้ทางเสียบอกเลยว่า
สุดยอด วิวนี่โอ้
งามอีหลี
แม่นบ่
ย่างคราวเดียวหั่นตั่วย่างไป
ดอกกระเจียวนี่
ดอก
เที่ยวซื่อ
กล้วยไม้ที่ผมถ่ายมาเนี่ยโคตรงามเลยอีหลี
รูปเขียวบนลงเขียวบนลงนะ
มื้อนั้นที่บักล้นมันได้กระรอกอันนั้นมานั่นมันเอาหางมาแลกเหล้าขวดนึงนั่นจักลืมไปใส่หางนั่นหายเมาเหล้าแล้ว
ห่างข้างนี่นายเปลี่ยนเอาทิมไปปะ
เห็นบ่
หางกระรอกกระรอกภูเขานั่นบักต้นบักบักล้นน่ะมาแลก
เมื่อกี้เพิ่งจะทำบ่ดีบ่เงียบ
พอดีเลย
โอ้จังจะไปหยัง
เรื่องนี้เรื่องกดล่างมันอาจจะมาถึงสี่ก็ได้เด้ ถึงเหมือนที่รุดไปเจอฮอดบักเปาะพุ่นเด้บักเปาะเสียบอยพุ่นเด้มื้อหันนะเพียน มื้อนี้ผมกลับมาผมห่วย
โอ้นี่ของเขามันต้องก้าวไกลเขา
อืม
แต่อยู่พุ่นได้กินได้อยู่ของป่า
แล้วแล้วมันบอกผมว่า แล้วแล้วมันบอกผมพร้อมเลยนะเพียนพี่เจ้ามีอิหยังไปเสี่ยงให้เบิดเด้อเห็นบ่ มันบอกผมจั่งซี้พร้อมเด้
เดี๋ยวสิพาไป
หือ
เนี่ยอีกฝนน้อยดอกกระเจียว
ผู้ใดบอก
อืม
กำลังสะพังโอ้งาม
มันเพิ่นบอกนะสายลับของเขา
ดอกกล้วยไม้กำลังบานเดี๋ยวช่วงนี้กำลังเริ่มแล้วเริ่มปีแล้วกล้วยไม้
อืม
งาม
โอ้แต่ว่าขี้คร้านย่างขึ้นนี่ติล่ะ
มันกวาดล่าง โอ้แต่ย่างนี่
โอ้ย
ของอยู่นี่ประมาณกองน้อยนึงอะเออพ่อเอาอันอีดังเดียวเอามาให้ลุงเปลี่ยนกลับบ้านเราน้ำเด้อ
โอ้ไปเก็บไว้นี่ก่อน
ไม่นะให้หนี
นี่ก่อน
โอ้ยนี่มันสุดยอดเลยได้ปลอดภัยน่ะ
เก็บไว้นี่นะ ลอง
บางทีเขามาพ่อก็บอกว่าผมเก็บไว้ให้พวกเจ้านี่ละ เขาแก้ตัวไปได้อยู่เด้
<laughs> ผมจับมาแล้วผมลืมไปแจ้งว่าดิ <laughs>
พอแก้ตัวได้อยู่เด้อีดังเดียว
เก็บไว้นี่นะโอ้
โอ้แต่ว่ากระบอกนั่นเออบักที่บักตะเน่ส่งไปให้นี่ก็ได้กินหลายอยู่
โอ
โอ้บอกขังทำบอกนี่
้ ซ้ำ
เออ
นะ
เนี่ยเด้อัน
โอ้ของ
โครงไก่กับบ่มี
นี่ของอ้ายนี่เป็นเยี่ยมเลยอยู่นี่
เหรอโอ้
มงกุฎเงิน
ขึ้นไปเบิ่ง
ของบัก
แล้วครับ
เลยตัวทางเฮียนนี่แหละ
ตะเน่มันยี่ห้อหยังมันส่งไปให้น่ะ
มงกุฎนี่มัน
สั่นอยู่แจนี่แหละ
ผมบ่เห็นเด้อนะมักตอนนี้ผมรู้แต่ว่ามันเอามาให้เจ้า
อืมบอก
โอ้อันนั้น
หกพันแม่นบ่
ซื้อน้ำบัก
อืม
รุ่นนะ
ยี่ห้อหยังวะ
โอ
โอ้ยอีเหียนยิงหมา
อืม้
อีเหี้ยนยิงหมาแล้ว
คันว่าซื้อน้ำมักรูดนั่นนะ
เออซื้อสี่พันด้วยนะ
เออบ่แม่นต้า สตีเว่นสตีเว่น
แต่ตีเวียนนี่แหละแต่เพิ่น
สเตเว่น
เออ
ไปตัด ลำกล้องมันออก
โอ้เหลือแค่นี้แล้วเนี่ย
ที่จริงมันยาวกว่านั้นเนอะ
เหงา
ยาวแล้ว
โอ้แต่ตัวนั้นก็ว่ายาวอยู่เด้อแหละตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
ปืนขี่ไก่ปืนเป่าเทียงนาของพ่อ
อืม
ย่างกันเบิ่งกันถึงเงี้ยนั่นแหน่
ใหญ่น่ะ
โอ้มันกระแทกกับง่าย
ยาวกว่านั้นอีกเหรอ
ยาวแล้ว
ปืนสังหารบ่ธรรมดา
อืมเอาตัวนั้นก็ว่ายาวอยู่ แต่มันก็พอได้กินอยู่ได้ไปยิงกระจงยิงไอ้
แม่นแล้วยิงไกลๆเนาะ
นั่นก็ได้อยู่
นี่เด้ออืม
โอ้ยหลายกระจงเขายิง
มันไต่เด้อ
มันไต่
ก็
หมูไปซั่นเนาะ
คิดเบิ่งมันมันมันมาเล่นอยู่สนามตะกร้อเนาะ
อื
สนามพวกผมเตะ
มันก็ตายแต่แล้วเด้
ม
ตะกร้อเนาะยามแลงเข้าเวรก็ส่องไฟเอ้ากระจงนี่เหรอไปยิงเอาปืนลูกกรดไปยิงเอา
ตับเลยเลย
อืม
โอ้แต่เรานี่เบิ่งใน ยูทูบแล้วมีแต่ก้อย
มันมีสูตรเด้อ
อืม
ถ้าแยงมาเห็นมันปั๊บแล้วนั่นเขาไปเห็นมันแล้วเขาบ่ได้เห็นมันแล้วบ่ได้ยิงมันแล้ว
อืม
มันมีสูตรด้วย อีกจักหน่อยมาหม้องเก่าแล้วอีกอะ
มือใหม่ก็มาอีกแล้ว
บ่ภายในคืนนั่นแหละ
คราวเดียวติ
อ๋อ เหรอ
อ้อมอ้อมอยู่นั่นแหละมันสิมา
อืม
อยู่บ่ห่าง บริเวณ
มงกุฎเงินนี่สุดยอดของสองแล้ว
บริเวณใกล้ๆ
โอ้เลย
อืม
ของในเปลี่ยนยิงลูกเทิร์นมายี่สิบกว่าเที่ยนี่บ่เป็นหยัง
แต่มงกุฎทองมงกุฎทองยังยัง
งั้นทางสิไปตัดต่อภาพได้บ่
ไปตัดต่อได้
ได้เหรอ ว่าต้องไปตัดต่อไหม
เอาใส่เสียงเพลงใส่นั่นได้บัดนะ
พรรถไวเลอร์แมนออซิเชียน
อืม
หน้า
คนเลี้ยงน่ะเอาใส่เฮียน
ก็เลยออกมาเป็นโกลเด้นตู
โอ้ถือมาที่ร้อยห้าสิบบาทยังไม่ทันใช้งานจากยางเนาะ
เนี่ย
โอ้แต่กบตัวนึงนี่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 ว่าไปเลย
อืม
เฮ็ดกบมาแล้วดิ
อีหยังมันก็มีไอ้ตัวไฟเขียวขึ้นถึงบ่นะ
อันนี้คือแบตเตอรี่มัน
ตัวนี้บ่ดี
บอกชั่วโมงเดียว
สู่ สู่รุ่นของหมกช้อบ่ได้หยังวะ
อันนี้ปรับรีได้เด้ทุกนี่
ติดเสย
แห้งแล้วของหมกช้อไปโม้มาอีกแล้ว
เพราะกูซื้อมาหน้าไม่อยู่แล้วกู
โม้ต่อตรง
ทำเพชรภาพแม่งไง
ซื้อสีแบบของมันก็
โม้ต่อตรง